แต่ถามว่าหวานไหมมันมีน้ำตาลทุกตัวเลย กดตัดครับ ถามให้ร้อยจัด มากันได้นะครับ ตอนนี้ถ้ามันได้ที่แล้วเอาไม่ได้ต้องทำ เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นก็ทำไม่ได้
เจอนี่โอ้โหได้ออกกำลังนี่เลย
เพราะว่า จี พี เอส มาผิดตอนแรกจะตั้งแบบทางด่วนแล้วไปกันเลย จี พี เอส มันไปตั้งแบบเลี่ยงทางด่วน
มีด้วยเหรอ จี พี เอส เลี่ยงทางด่วน ผมเปิดทีไรมันพาผมขึ้นแต่ทางด่วนทุกที่เลย พี่ต้องปิดเลี่ยงทาง ตังตลอด ผมเพิ่งรู้แล้วนี่
ที่ตักละสี่สิบบาทนะจ๊ะที่มันยี่สิบจ้ะ
ห้าสิบบาททุกถุงเลยพี่
นี่เป็นเด็กนะ
สู้ไปแล้วหาตังค์พาหมาไปหาหมออยู่ หมามันนอนคอยหลังร้านเลย
ดูที่หมาหนาวบังลมอ่ะลูกหนาวบอกไม่นั่งตากแดดเหรอ เออลองสามล้อเป็นแม็กเลย ก็สวยอ่ะ กำลังกำลัง